พัสดุ
พัสดุ สวัสดีครับ วันนี้น้องเจแปนจะมาแกะพัสดุนะครับ เป็นอะไรลูก พัสดุเป็นอะไร เป็นกระดาษทิชชู่หรือเปล่าไหนแกะดูซิไหนป้าแกะให้ ป้าแกะช่วย เอามือออก เอามือออกน้องเจแปนเอามือออกก่อน ไม่ เอาเอาเอาตรงนี้ เอาตรงนี้นี่ แล้วมันจะได้แกะ แกะได้ครับนี่ ทิ่มตรงนี้ออกก่อนแล้วมันจะแกะได้ มันจะโดนมือนะนั่น นี่อ่ะเปิดขึ้น เปิดขึ้นลูก
เปิดขึ้น
เปิดดูซิมันคืออะไรครับเนี่ย เปิดดูซิมันมีสั่งอะไรมา เปิดดูซิครับ อย่าไปทิ่มสิ เดี๋ยวมันขาด เดี๋ยวมันโดนของข้างในครับลูก ไม่เอาครับ เปิดตรงนี้ครับ เปิดตรงนี้ นี่ป้าฉีกให้แล้วอ่ะ เปิด
เปิด
ดึงขึ้นสิ ดึงขึ้น จะได้รู้ว่าเป็นอะไรไงลูก จะได้รู้ว่าเป็นอะไร เอาเปิดก่อน น้องเจแปนครับ น้องเจแปน แกะกล่องดูครับเร็วๆ แปนครับ นี่ป้าจะเปิดให้ดูเร็วๆ
เปิด
ไม่จะได้รู้ว่าข้างในเป็นอะไรไง เนี่ยจะได้รู้ไง อ่ะดึงตรงนี้ขึ้นก่อน ดึงตรงนี้ขึ้นนี่ ตรงมือหนูนี่ นี่ดึงขึ้น เอามือดึงขึ้น เนี่ยเอามือดึงตรงนี้ เดี๋ยวมันก็จะเปิดออกเลย ดูซิข้างในเป็นอะไร เปิดออกเร็ว <coughs> เอามือดึง <coughs> เอามือดึงขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ลูก ตรงนี้นี่ ที่มันขาดเนี่ย ที่ป้าฉีกไว้เนี่ย โอเค <coughs> อ้าว ดึง จับไว้ดีๆ เดี๋ยวป้าจับช่วย เออ ดูซิ ว้าว อะไรเนี่ย อะไรลูก ทิชชู่ ทิชชู่น้องกระต่ายตาแลมเพียว หนึ่งลังมีกี่ห่อ เปิดดูซิ รีวิวด้วย รีวิวหน่อยครับ อ่ากระดาษทิชชู่ตาแรมเพียวน้องกระต่าย หนาสี่ชั้น
สีสัน
อืม หนึ่งห่อมีกี่แผ่น
สามเป็น
สามแผ่น หนึ่งห่อมีกี่แผ่นนะ ไหนไหนดูซิ ไหนดูซิรีวิวสินค้าไปลง ติ๊กต็อก เร็ว ไหนดูซิเร็วๆ อย่าไปจิ้มสิลูก เดี๋ยวมันขาดนะ เดี๋ยวมันใช้ไม่ได้ครับ อ่ะเร็วๆ แกะดูซิหนึ่งห่อ เอาออกมามานับดูมันมีกี่ห่อ เออเอาออกมานับดูนะ น้องเจแปนหยิบออกมา ไหนป้าแกะช่วย ป้าแกะตรงนี้ช่วย น้องเจแปนหยิบออกมาซิ เอาวางไว้ตรงนั้นแหลมๆนะ วางไว้ ไหนมาให้ป้าแกะตรงนี้ มาจิ้มตรงนี้ดูก่อนมันแกะไม่ได้ จิ้มตรงนี้ก่อน หนึ่งลังหนึ่งลังมีกี่ห่อมานับ แต่มันจะแทงหนูน่ะ มาป้าทำเอง ป้าทำเอง มันจะแทงหนู มันจะโดนหนู
มันก็
เออเดี๋ยวป้าแกะแกะเอง นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันบาดมือเดี๋ยวป้าทำให้มันจะบาดมือหนูนี่แกะตรงนี้อ่าหยิบออกมาหนึ่งลังมีกี่ห่อ
ครับ
สามห่อ <laughs> นับดูซิหนึ่งลังมีกี่ห่อหยิบออกมามามานับ หยิบออกมานับครับ
ฉันจน
หันหน้ามาที่หล่ะจะได้เห็นหน้าคนรีวิวเหรอเว้ยอ้าว หนึ่งลังมีกี่ห่อหนึ่งห่อ
หนึ่งห้า สองห้า
สองห่อ
สามห้า
อ่ากี่ห่อคะ สามห่อ
สามห้า
เก่งวางลง อ้าวกี่ห่อห่อที่เท่าไหร่ต่อไปห่อที่เท่าไหร่
สามสี่
สี่อุ้ยเก่งเก่งเก่งสี่อ่าวางลงตรงนี้ครับ กันครับ
สี่
สี่
สี่อันนี้
อ๋อสี่อันนี้เลขสี่โอ้เก่งเก่งอ่ะสี่วางลงสี่
อันสี่
สี่ห่อ
สี่ห้า
ห้าเก่ง ห้าเลขไหนเนี่ย ไหนครับไหนอันนี้ โอ้เลขห้าอยู่ตรงนั้นโอเคเลขห้าเก่งห้าห่อ วางลงครับเก่งเก่งเก่งห้า
ห้าอันนี้ บ้านที่ห้าอัน
ครับครับเลขห้านั้นเห็นแล้วลูกเก่งเก่งเก่งอะไรต่อ
ห้าอันนี้
เลขหก หกห่อ
ชุด
เก่งหกห่ออะไรอีกครับ
สามแปด
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดห่อ
เจ็ดห้า
แปด
แปดแปด
ไปนั่งเรียงดีๆสิไม่เห็นหน้าคนรีวิวนะแปด
แปด
ครับแปดวางซ้อนกันก็ได้ลูกวางซ้อนกันขึ้นไปมันจะได้ไม่เสียเนี่ยไม่ยาว แปดแปดออกมาอีกกี่ห่อ
สามหก
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
อืม สองสี่หก แปดสิบสิบห่อแล้วครับโอ้หนึ่งลังมีกี่ห่อนะอันนี้สิบแล้ว สิบ เอาหยิบออกมาอีกครับ
นั่นนั่น
วางข้างล่างโอเค
อันก็มันเท่านั้น
ครับ
อันก็มันเท่านั้น
เออวางข้างล่าง โอเค หยิบออกมาอีกหยิบออกมาอีก สิบแล้ว สิบแล้ว สิบ
สิบ
อืม
สาม
หยิบมาในลังอีก อะไรทีนี้สิบเท่าไหร่สิบเอ็ด หยิบได้ไหม
อืม
หยิบได้ไหมครับ สิบเอ็ดเอาวางข้างบนก็ได้ลูกวางข้างบน
ไม่ใช่
ให้วางข้างล่างก็วางสิบเอ็ด
เอ็ด
ครับสิบเอ็ด หยิบออกมาอีก สิบเท่าไหร่ สิบเท่าไหร่ต่อไปลูก
สามสิบ
สิบสอง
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 สิบสองมาตรงนี้
สิบสอง ทั้งหมดหนึ่งลังมียี่สิบห่อนะครับทุกคน